มา ฉันช่วยเอง
ไม่ต้อง
ดาว
เท่สุดๆพ่อเทพบุตรเอ้ย
ปล่อย
เสียดายจริงๆเลย
ดาว ถ้างั้นฉันตากผ้าให้นะ
ขอบใจนะ ฉันจะไปทำกับข้าว จะปล่อยฉันได้หรือยัง
ไอ้สิงห์ จะยืนรอจนผ้ามันแห้งเลยปะวะฮะ
เฮ้ยแชน
เออ
เป็นไง
เฮ้ยดีขึ้นแล้ว เฮ้ย แกว่าป่าวะ วันนี้เนี่ยอากาศนี่โคตรดีเลยว่ะ บรรยากาศแบบนี้นะเว้ยอุ้ยมันน่าแบบอืม เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังฉันอยู่ปะเนี่ย
ฟังดิก็แกบอกว่าอากาศมัน มันดีใช่ไหม
ใช่ อ๋อ
ฉันไปช่วยดาวทำกับข้าวก่อนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว ให้ฉันไปด้วยสิ
โอ้ยแชน ไม่ต้องห่วงนะ แค่นี้ฉันเอาอยู่
จริงเหรอวะ
อืม
เออเออไป เฮ้ยแค่คิดก็สยิวแล้วว่ะ
ลำยอง ทำอะไรอ่ะ
Bugaboo Inter